สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ 10 Minute Podcast นะครับกับ Double Clutch กันอีกเช่นเคยเนาะวันนี้เราจะมาพูดถึง Washington Wizards นะครับนะแต่ก่อนที่จะไปฟังนะครับกราบนะฮะช่วยกดไลค์นะฮะเยอะๆนะครับกดซับกดแชร์รวมถึงคอมเมนต์อะไรมาก็ได้หน่อยนะครับคอมเมนต์อะไรมาก็ได้ไม่ว่าจะ ในคอมเมนต์อะเนาะข้างล่างบวก1บวก2บวก5อะไรอย่างเงี้ยว่างๆเลื่อนไปกดคอมเมนต์ให้หน่อยให้อัลกอริทึมมันเด้งเด้งดิ่วเด้งดิ่วขึ้นมาหน่อยแล้วกันนะครับอ่ะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เนาะ วอชิงตันวิสาดคือจริงๆจริงๆมันเป็นทีมที่น่าดูมากนะเว้ยแต่ผมใช้คำนี้แล้วกันว่ามันเป็นทีมที่น่าดูในเชิงผู้เล่นใช้คำนั้นได้ไหมคือเขาเอา Bradley Beal ออกไปถูกไหมเอา Monte Morris ออกไปนะครับเอา Kristaps Porzingis ออกไปเพราะฉะนั้น Rui Hachimura ก็ไปอยู่กับ Lakers นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะ rebuild ดิครับรออะไรถูกไหมคือจริงๆมันจะใช้คำว่า rebuild ก็ได้นะแต่มันผมคิดว่ามันเหนือกว่า rebuild มาอีกนิดนึงอ่ะด้วยสินทรัพย์หรือว่า asset ที่เขาได้มาจากการเทรดนู่นนี่นั่นถูกไหมก็จะได้ผู้เล่นกลับมาด้วยไม่ใช่ได้แค่แบบสิทธิ์ draft อย่างเดียวทีนี้ ไอประเด็นนี้แหละครับผมเลยมองว่ามันเป็นเหมือนที่ฟาร์มเวลเว้ย คือที่ผมต้องบอกว่าเฮ้ยมันเหมือนที่ฟาร์มเลเวลเพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ้ผู้เล่นพวกเนี้ย ก็มีสิทธิ์ที่จะโดนติ้ว ติ้ว ติ้วย้ายไปอยู่ทีมอื่นในอนาคตเหมือนกันเพื่อที่จะเอาสิทธิ์ draft หรือผู้เล่นที่แบบเด็กๆแต่ดูเป็นดาวรุ่งอะไรอย่างเงี้ยในอนาคตถูกไหมนะครับอ่ะผมก็คงถามทุกคนไม่ได้ว่าถูกไหมเพราะว่าผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับคือถามว่าทำไมมันถึงเป็นเหมือนที่ฟาร์มเวลถูกไหมเอาแค่5ตัวจริงก่อนเลยตัดแดเนียลเกฟเฟิร์ดกับคาร์ลคูสมาออกไปก่อนนะ ไทอัสโจนจอร์แดนพูลและก็คอรีคริสเพิร์ดนะครับคือ ไอ้3คนนี้แหละนะครับที่ค่อนข้างเด่นชัดใช้คำนั้นแล้วกันจริงๆมีอีกคนด้วยอย่างเดนนี่อัฟเดียเราจะมาพูดถึง4คนนี้ก่อนคืออย่างที่ทุกคนรู้ครับว่าไทอัสโจนเนี่ยนะครับ คือเขาเพิ่งอายุ26นะคือเขาไม่ได้แบบหูเด็กแบบเด็กจ๋าอะไรขนาดนั้นนะครับคือเขาอายุ26แล้วนะครับนะเนี่ย27แล้วด้วยเนี่ยอะนะครับคือจะบอกว่า เรียกว่ายังไงดี จะบอกว่าเป็นเด็กจ๋าขนาดนั้นไหมก็ไม่แล้วถูกไหมมันไม่ได้แบบ23 24แต่ว่ามันเหมือนเป็นที่ฟาร์มเวลเพื่อเก็บประสบการณ์ตัวจริงหรือเปล่า นึกภาพออกปะเพราะว่าถ้าเราไปดูเนี่ยตลอดชีวิตของเขาเนี่ยครับเกมสตาร์ทเนี่ย0 0 11 23 6 9 23 22คือเขาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือที่ฟาร์มเวลอย่างแรกเลยคือ เขาใกล้จะเข้าช่วง peak แล้วอีกปีหนึ่งหรือ2ปีเขาใกล้จะเข้าช่วง peak แล้วอันนี้อาจจะเป็นต้น peak ของเขา นะครับช่วงต้น peak ของเขาเพราะฉะนั้น ไทอัสโจนเนี่ยมีเวลาปีนี้เต็มๆอ่ะในการที่จะพิสูจน์ว่ากูเนี่ยก็ดีพอนะเฮ้ยที่จะเป็นตัวจริงในแบบเป็น solid starter นะครับคือค่าเฉลี่ยเนี่ยมันไม่ได้เยอะอยู่แล้วคือเขาไม่ใช่การ์ดสายทำแต้มเหมือนแบบจามอแรนเจริกโรส stephen curry อะไรประมาณนี้นะเขาเป็นการ์ดสายแบบกึ่งๆอารมณ์ประมาณคริสพอล get ป่ะนะครับแล้วประเด็นคือทุกคนอย่าลืมนะว่านี่คือผู้ชายนะครับที่ครองสถิติ assist per turnover เยอะที่สุดในลีกถึง5ปีซ้อนนะครับ ย้ำนะครับ5ปีซ้อน นะคือปีล่าสุดเนี่ยนะครับ turnover 0.9 assist 5.2 ก็คือ assist 5.2 ครั้งอ่ะถึงจะมี1 turnover อ่ะทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าเขา assist 10.4 ถ้าแบบคิดกันตามเฉลี่ยง่ายๆนะถ้าเขา assist 10.4 เขาจะมี turnover เพียง2ครั้งคือมันน้อยมากครับแล้วเปอร์เซ็นต์การยิง3แต้มของแกก็ไม่ได้น่าเกลียดนะในช่วง2ปีหลังอ่ะนะครับอ่ะจริงๆ4ปีหลังผมว่าก็น่าจะ36ไหม อ่ะเนี่ย37จากประมาณ 2.8 ครั้งแต่ในปีล่าสุดแก 4.1 เลยนะเพราะฉะนั้นเฮ้ย น่าสนใจมากว่านี่คือที่ฟาร์มเวลเพื่อ ไม่แน่ใจนะว่าเพื่อจะอยู่ที่นี่หรือว่าเพื่อจะไปต่อหรือเปล่า get ป่ะคือถ้าเพื่อไปต่อผมว่าก็ไม่น่าเกลียดไปเป็น ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็น solid starter ได้หรือเปล่าไงแต่ว่าอ่ะไหนๆโอกาสมันก็จะมาแล้วไงนึกภาพออกป่ะคุณต้องพิสูจให้หลายๆทีมเห็นให้ได้อะว่า คุณพร้อมที่จะเป็น solid starter ในวัยที่คุณกำลังเริ่ม peak 28 29อะไรเงี้ย ผมว่านี่คือที่ฟาร์มเลเวลของไทอัสโจนชั้นดีเลยนะครับอ่ะทีนี้ต่อจากไทอัสโจนก็ต้องมาถึง น้องชายนะครับที่ผมไม่ได้รักเขาอะไรขนาดนั้นนะฮะอย่างจอร์แดนพูลครับ ผมว่าประเด็นนี้เราพูดกันไปเยอะแล้วนะครับแต่ว่า เราพูดในประเด็นรวมในคลิปนี้นะเราจะพูดประเด็นรวมของ Wizards นี่ก็ฟาร์มเวลเหมือนกัน24ปีเองชิวๆยังเด็กๆอยู่นะครับแล้วก็ปีที่ผ่านมาเนี่ย 20.4 assist กับ20.4 แต้มกับ 4.5 assist ก็เป็นตัวเลขที่ดีที่สุดในอาชีพของเขาด้วยแต่ทำไม ภาพรวมมันถึงยังดูไม่ดีนะครับคือมันเกี่ยวกับเรื่องหลายอย่างฮะการตัดสินใจอีโก้ของตัวเองหรือเปล่าจังหวะการเล่น หรือว่า pace ในการเล่นที่มันไม่คลิกกับคนอื่นรวมถึง efficiency ที่ส่วนตัวของผมก็พยายามบอกมาตลอดว่า efficiency ของเขาอ่ะมันไม่ได้ดูดีขนาดนั้นนะครับ 43% จาก field goal ทั้งหมดแล้วก็3แต้ม 33% จากการยิงเกือบ8ครั้งเนี่ยนะครับไม่รู้มันจะยิงทำหอยทากอะไรเยอะแยะนะครับ get ปะ คือมึงถ้ามึงมีเปอร์เซ็นต์แค่นี้นะครับยิงสักประมาณ5ครั้งก็น่าหงุดหงิดแล้วครับแต่ถ้ายิง5ครั้งขึ้นมาเป็น35นิดๆเนี่ยมันก็จะใจชื้นมากกว่าคุณยิง8นึกภาพออกไหม แต่ว่าด้วยการที่มาอย่างเงี้ย แล้วถ้าดูจาก roster ที่ ESPN เขาเขียนไว้เนี่ยผมว่ายังไงจอร์แดนพูลก็น่าจะกลายเป็นผู้เล่นที่ทำแต้มมือหนึ่งของทีมเพราะฉะนั้น ถ้าเขาคิดจะฟาร์มเวลจริงๆครับ มันต้องเน้นตั้งแต่ decision making หรือว่าการตัดสินใจในหัว ลงไปถึง เพราะว่ามันจะส่งผลถึงอะไรครับ มันจะส่งผลถึง efficiency ครับ คือแม้ว่าคุณจะได้ยิง field goal 15.6 หรือไม่เกิน 17 อ่ะ ผมก็เชื่อว่าจอร์แดนพูลสามารถแตะ 23 แต้มต่อเกมได้ด้วยซ้ำ ถ้าเขามี efficiency และมี decision making ที่ดีมากพอ นะฮะ นี่คือที่ฟาร์มเลเวลของจอร์แดนพูลแบบเต็มที่ครับ นึกภาพออกไหม Wizards จะไปไหนอ่ะ มันก็คือกึ่งกึ่งแทงอ่ะ get ป่ะ จะ ไปต่อก็ไม่ได้ คือมันจะพูดว่าแทงก็ได้ เพราะฉะนั้นผมว่า freedom ในการเล่นอ่ะ มันเยอะเว้ย มันเยอะกว่าทีมอย่าง Warrior ที่แบบว่าไอ้คุณต้อง strict กับ game plan นะ เฮ้ยคุณต้องเล่นเกมรับอย่างนี้นะ เฮ้ยนึกภาพออกไหมมันยังฟรีได้อ่ะดูอย่างเปาโลไมเคโรปีที่แล้วอย่างเงี้ยนึกภาพออกป่ะยิงเข้าไปดิ ยิงเข้าไปดิ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสถานที่ที่เหมาะกับจอร์แดนพูลครับ เหมาะกับจอร์แดนพูลครับ 24 ปี คุณยังมีเวลาพิสูจน์ตัวเองกว่าจะถึงช่วง peak อีกหลายปีครับ แต่ว่ามันต้องเริ่มต้นที่ปีนี้นะครับ แล้วก็ต้องมารอดูกันว่าเขาจะทำได้ดีแค่ไหน เนาะอ่ะทีนี้ มาถึงผู้เล่นคนนี้จริงๆ ผมชอบเขาตั้งแต่ตอน draft แล้วนะ Corey Kispert ฮะ6ฟุต7นะครับ สูง6ฟุต7นะ forward อายุ 24 คือหลายๆ คนที่ไม่ได้ดูWizards อาจจะงงว่าไอ้นี่เป็นใครนะครับ แต่ว่าเขาคือ draft อันดับ 15 ในปี 2021 นะ สูง6ฟุต7อายุ 24 นี่มันแบบนึกภาพออกปะดูทรงแล้วแบบไม่น่าเกลียดอะแล้ว threat ของเขาเนี่ยนะครับ มันจะออกแนวเชิง 3 and D ยิง 3 แต้มแล้วก็ defense แล้วถ้าใครไม่เชื่อนะครับ ผมก็ไม่เชื่อฮะจนกระทั่งผมได้มาดูก่อนหน้าที่จะไลฟ์เนี่ยก็คือ เฮ้ย 42.4%ด้วย 3 แต้ม จากการยิง 5.2 ครั้งพัฒนามาจากปีที่แล้ว 7%อ่ะซึ่งจริงๆเขาเป็นถ้าผมจะไม่ผิดนะเขาค่อนข้างที่จะโอเคในเรื่องยิง 3 แต้มมาตั้งแต่ college แล้ว ถ้าจำผิดขออภัย แต่ด้วย attempt ที่เพิ่มขึ้น percentage ที่เพิ่มขึ้น ผมคิดว่านี่คือ ช่วงเวลาที่ดีครับ ในที่Wizardsยังไม่ได้ต้องการจะไปไหนไกล แล้วก็อาจจะบอกว่าแท้งก็อาจจะได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยคริสเวิร์ดคุณจัดดิ ผมว่านาทีเขาอาจจะได้เพิ่มขึ้นเป็น 30 นาทีหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ผมมองว่า พื้นที่การยิง 3 แต้ม หรือว่า spacing อ่ะ ทีมต้องการคริสเพิร์ด เออ แล้วถ้าเขายังแม่นต่อไปแบบนี้เรื่อยๆ เนี่ยนะครับ เฮ้ย ไม่เอานะ ไม่เอานะเขาเพิ่งเล่นในลีกมา 2 ปีนะ มันอาจจะเนื้อหอมขึ้นหรือเปล่าคริสเพิร์ดเล่นไปอีก1ปี เฮ้ยไอ้หนุ่มคนนี้มันไม่เบา อาจจะเป็นเครื่องมือ asset ในการเทรดพร้อมคายคูสมาไหมแล้วเอาสิทธิ์ draft เข้ามาของ Wizards นั่นแน่เป็นไปได้หรือเอา Wizards จะเก็บไว้ก็ไม่น่าเกลียดถูกป่ะถ้าจะเป็นผู้เล่น 3D คนหนึ่งที่ฝีมือใช้ได้ แล้วมีการยิงที่แม่นจริง ๆ ที่สามารถ space the floor ได้แบบทันท่วงทีอ่ะ get ป่ะ เฮ้ย ผมว่าไม่น่าเกลียด ผมว่าไม่น่าเกลียด แล้วปีนี้น่าจะเป็นปีที่เขาน่าจะได้เฉิดฉาย คือมันไม่มีบิลไม่มีคริสตับไม่ได้แบบนึกภาพออกว่าคือเขาเหมือนเป็นมือสี่มือห้าเลยด้วยซ้ำในการทำแต้มอ่ะ เออ เพราะว่ามันมีบิลคริสตับคูสมาจริงๆ มีมอนเท่ที่ถือบอลนู่นนี่นั่นอีก มันก็เลยกลายเป็นแบบ แทนที่เขาจะได้ทำ role ตัวเองอย่างเต็มที่ มันก็อาจจะบอลมันอาจจะไปอยู่ในมือของคนอื่นๆ เยอะมากเกินไป ในปีนี้ผมคิดว่าเขาควรจะได้field goal attempt ประมาณ 10 ครั้งอะ ลองดูให้ attempt ถึง 10 ครั้ง ผมว่าแต้มของเขาเนี่ยอาจจะแตะถึง 10 13ถึง15 นะ เออ นะครับอ่ะรอดูรอดูครับ รอดู รอดู ผมว่านี่คือการฟาร์มเลเวลของคอรีคริสเพิร์ที่ดีนะครับ และอีกคนนึงฮะ คนนี้เนี่ย โอ้โห ผมกลัวว่าเขาจะเป็นแบบ เพชรเม็ดงามที่ไม่ถูกเจียระไนสักที คือถามว่าเกี่ยวกับ Wizards ด้วยไหมผมว่าก็ส่วนหนึ่งอะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าเกี่ยวกับการพัฒนาของเจ้าตัวด้วยไหมผมก็ต้องบอกว่าเกี่ยวครับ คือเดนนี่อัฟเดียเนี่ย จุดหนึ่งที่ผมมองว่ามันจะทำให้เขาไม่สามารถไปได้ไกลเท่าไหร่เนี่ย ก็คือเรื่องเปอร์เซ็นต์การยิง 3 แต้มครับ 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขา draft ปี 2021 นะ อายุ 22 เองอะ get ป่ะ อายุ 22 เองอะถึงจะ draft ปีเดียวกับคริสเพิร์ดนะ แต่ว่าถ้าผมเข้าใจไม่ผิดคริสเพิร์ดมัน draft เข้ามาตอนแบบ ตัวเองอายุ 22 แล้ว เออ นะครับ เพราะฉะนั้นเดนนี่อัฟเดียเนี่ย เขาไม่เคยปีที่แล้วอะถึงเขาจะเป็นตัวจริง 40 นะ แต่ว่า มันไม่เคยได้minute ที่ regular มาก ในมุมมองของผม ผมก็ไม่แน่ใจว่าปีนี้จะได้หรือเปล่า คือถ้าไปดูเนี่ยนะครับ คือเขาก็ยังให้แบบคริสเพิร์ดเป็นตัวจริงเนาะแล้วอาฟเดียเป็นตัวสำรองของคายคูสมา แต่ผมหวังเหลือเกิน ผมหวังเหลือเกินว่าเขาจะ ต้อง break through ให้ได้อะคือเรื่อง defense เขาดีเว้ย เรื่อง defense เขาดี แต่คำถามที่ใหญ่ที่สุดคือ คุณจะสามารถเป็น two way player หรือ 3 and D player ได้หรือเปล่า นั่นคือ big question มาก ๆ ค่ะ ไม่งั้นน่ะเขาก็จะต้องวนอยู่ในระดับนี้ไปเรื่อยๆไง ซึ่ง forward ที่ยิง3แต้มไม่ได้ แล้วเกมรับไปไม่สุดเนี่ย เฮ้ยมันหาที่ยืนยากนะ ถูกป่ะ มันหาที่ยืนยาก ตอนนี้แหละครับ star คุณไม่มีแล้วอะ ฟาร์มเลย มึงต้องฟาร์มแล้ว minute คุณจะได้เยอะขึ้นหรือเปล่านี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่า เพราะว่าพวกรุยออกไปแล้วอะไรเงี้ย minute ที่ต้องแย่งกันมันน้อยคุณอาจจะต้องแย่งกับ มันอาจจะวนเป็นสามเหลี่ยมคริสเพิร์ดอัฟเดียคาคูสมาอย่างเงี้ยเพราะเขาสูง6ฟุต9ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นคุณต้องทำให้ได้เว้ย แล้วปีนี้คือปีทองแห่งการฟาร์ม อัฟเดียเอาหน่อยเฮ้ย เอาหน่อยนะครับ เพราะว่าจริงๆเขาโดดเด่นเรื่องเกมรับนะ เขาโดดเด่นเรื่องเกมรับโดยเราด้วยไซส์6ฟุต9ด้วยเนี่ยไม่เบาครับไม่เบา potential มีแต่จะแตะถึง potential หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งเนาะ นี่เท่าไหร่ละ4คนแล้วนะที่เข้าที่จริงๆเข้าข่ายฟาร์มเวลอะนะเข้าข่ายฟาร์มเวลนะ4คนแล้วแน่นอนครับว่าคนที่เราจะลืมเรื่องการฟาร์มเวลไปไม่ได้ก็คือบีลาวนะผมขอใช้นี้แล้วกันคือมันยังไม่มี stat เนาะบีลาวคูลิบาลีนะครับก็เป็นเพื่อนของวิกเตอร์เวมบันยาม่านะ อันนี้คือความน่าสนใจอย่างหนึ่งคือบีลาว จะแย่ง minute ของอัฟเดียไปด้วยหรือเปล่า แต่ ผมมองว่ายังไงบีลาวการเข้ามาในชุดนี้เอาไปเลยฮะ freedom เลย freedom เลย6ฟุต6เนาะแล้วก็เกมรับดี type เนี้ยดูสิคุณจะ produce อะไรในปีแรกได้บ้าง คุณจะ produce อะไรในปีแรกได้บ้าง wingspan ก็ยาวนะแล้วผมว่า มันไม่มา struck เหมือนถ้าผมไม่พูดตรงๆก็เจมส์ไวส์แมนอย่างเงี้ยนึกภาพออกไหมเจมส์ไวส์แมนไปอยู่กับ ดีทรอยต์อย่างเงี้ยโคตรเข้าขากันเลยเพราะว่ามันได้เล่น pick and roll อย่างที่ถนัดเนาะมันแล้วทีมมันอยู่ในแบบกำลังช่วงไต่ขึ้นไปอย่างเงี้ยพอมาอยู่กับ Warrior มันเล่นไม่ได้อะมันไม่สามารถเข้าใจ complex system ได้ก็ร่วงเนี่ยบีลาวก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ผมว่าน่าจะได้ minute ที่ดีและประสบการณ์ที่ดีในปีแรก นะผมใช้คำนี้แล้วกันผมใช้คำนี้แล้วกันด้วยการที่ไม่มี star อยู่เนาะ หลายคนแล้ว เนาะอีกคนนึงคนนี้ไม่พูดไม่ได้ คนนี้ไม่พูดไม่ได้ อดีต draft อันดับ10ปี 2022 จอห์นนี่ เดอะบัส นิวบุ๊กเกอร์เดวิสนะครับ นี่คือคนที่แบบ เอาตรงๆนะ ผมว่าหลังจากที่ทีมตั้งใจว่าจะแทงว่าจะ retool ว่าจะ rebuild แบบเอาง่ายๆคือมึงวิ่งไปสู่ส่วนล่างของวงจรแล้วอ่ะไม่ใช่แบบ play in contender play off contender แล้วอ่ะ ความกดดันต่อจอห์นนี่เดวิสจะน้อยลงอย่างมากครับ คือในปีที่แล้วอ่ะเขาไม่มี impact หอยทากอะไรเลยอ่ะ get ป่ะเกี่ยวให้กับทีมอ่ะ ต้องสุดท้ายก็ต้องไปเล่น G League get ไหม สุดท้ายก็ต้องไปเล่น G League ครับ คือ ตัวแกมันดูจะ bust มาตั้งแต่ Summer League แล้ว ถ้าให้พูดกันตรงๆนะ ถ้าให้พูดกันตรงๆนะตัวแกเนี่ยดูเหมือนจะ bust มาตั้งแต่มันสะกดอย่างเงี้ย ตัวแกดูเหมือนจะ bust มาตั้งแต่ Summer League แล้ว แล้วทีนี้เนี่ยโอ้โหพอโดนส่งลงไปไม่ได้ลงเล่นก็เริ่มง่อยลงไปอีกเนี่ยได้ลง28เกมเกมสตาร์ท5 field goal percentage ยังไม่แตะ 40% 3 แต้ม 24% โอเคผมเข้าใจนะว่าเขาได้ลงน้อยแต่แบบเมื่อค่อนข้างเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างน่าเกลียดอะใช้คำนั้นเลยอะผมใช้คำแรงเลยอะมันน่าเกลียดอะนะครับ นี่คือปีทองฮะจะบอกว่าปีทองได้ไหมแต่ว่ามันคือปีที่มึงควรจะก้าวขึ้นมาแล้ว เบียด อะไรก็ได้อะสมมุติมึงจะเบียดบีลาวคูลีบารีมึงก็เอามึงจะเบียดแลนดี้ชาเมตที่เป็น veteran ก็เอาแล้วแต่ แต่ถ้าคุณยังทำไม่ได้ในปีนี้อีกเนี่ยทั้งที่ roster มันไม่ได้ดีมากเนี่ย พื้นที่ในการฟาร์มเลเวลของคุณเนี่ยอาจจะหมดภายในไม่กี่ปีแล้วคุณอาจจะไม่ได้โงหัวขึ้นมาใน NBA อีกเลย นะครับจอห์นนี่เดวิสนี่โอ้โห แบบ ถ้าให้ผมมองนะคล้ายๆกับเจมส์บุ๊กไนท์เลยอะแต่คุณจะไปอยู่ tier เดียวกับบุ๊กไนท์หรือเปล่ามันก็ต้องพิสูจน์ด้วยปีนี้อีกด้วยไงนึกภาพออกไหม เนาะนั่นแหละนะครับ เนาะเพราะฉะนั้น เนี่ยเห็นว่ามันเป็นที่ฟาร์มเลเวลมันเป็นที่ทีมที่พร้อมฟาร์มแล้วปล่อยเพื่อเอาสิทธิ์ draft อย่างไทอัสจอร์แดนพูลคอรีคริสเพิร์ตจริงๆเจนี่อัฟเดียก็อาจจะรวมอยู่ในนั้นนะหรือแม้แต่ฟาร์มขึ้นมาเพื่อใช้งานในอนาคตอย่างบีลาวจอห์นนี่เดวิสนะครับแล้วแน่นอนฮะทุกคนอย่าลืมนะฮะ ยังมีอีก2คนนะครับที่ติดมาด้วยนะฮะ ไรอันโรลลินส์ กับแพทริกบาววินจูเนียร์นะครับอันนี้ผมขอเช็คก่อนถ้าผมจะไม่ผิดคือเขาถูกไอ้นี่มาใช่ไหมในดีลคริสพอลป่ะคริสพอลดีล โกลเด้นสเตท นะฮะ นี่ไงอ่ะ นะครับ นี่ก็เป็นอีก2คนที่น่าจะได้ฟาร์มเลเวลขั้นสุด นะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะได้เป็นคือมันอาจจะเป็น tier แบบฟาร์มเวลทีม3อ่ะนึกภาพออกไหม เนี่ย Golden State ได้คริสพอลมาจากวอชิงตันวิสาแล้วก็แลกแพทริกบาวิน จอร์แดนพูลไรอันโรลเลนส์ด้วยเนาะก็อีก2คนนี้ก็รอดูจริงๆอ่ะผมเชียร์ PBJ มากกว่าคือผมเห็นฟอร์มไรอันโรลินใน Summer League มั้งกับฟอร์มใน FIBA เนี่ยแม่งต่างกันฟ้ากับเหวอ่ะคือแม่งเหมือนแบบหน้ามือเป็นหลังมือเพราะฉะนั้นผมไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็น upside ขนาดนั้นเว้ยแต่แพทริกบาวินเนี่ย ผมยังรู้สึกว่าเขาสามารถ ที่จะ break ตรูออกมาได้ว่าเฮ้ยกูเป็นตำแหน่ง 4 ที่ดีได้นะ6ฟุต9ยิง 3 ได้ มี IQ พอสมควรนะฮะเนาะเพราะฉะนั้นวอชิงตัน Wizards น่าดูมากครับทุกคนน่าดูมากแล้วผมแนะนำแล้วกันนะ คือผมก็ไม่แน่ใจหรอกว่าเวสอันเซลจะ ใช่ไหมเวสอันเซลนี่มันเป็นโค้ชใช่ไหมผมไม่แน่ใจว่าเวสอันเซลจูเนียร์เนี่ย จะสามารถ พลิกโฉมหรือว่าจะทำให้ทีมนี้ดีได้มากแค่ไหนนะ แต่ว่า ถ้ามองในเชิง individual player หรือว่าผู้เล่นแบบส่วนตัวเลยอะ ผมมองว่ามันอาจจะสามารถดูได้และคุณอาจจะดูสนุกมากขึ้นด้วยถ้าเจาะเป็นคนๆว่าไอ้นี่ดีไอ้นี่ไม่ดีนะ นะครับเพราะว่าเส้นทางของ Wizards เนี่ย ยังผมว่ายังอยู่ใน main การแทงก็คือถ้าพวกมึงเล่นไม่ดีกูก็พร้อม trade แค่นั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นมีหลายคนให้ติดตามดูครับ ถ้าใครขึ้นมาได้อีกคนก็ต้องร่วง ถูกปะและคนที่ร่วงถ้ามันเป็นแบบเนี่ยไทอัสพูคริสเพิร์ดเดนนี่อัฟเดียเนี่ยต้องแพ้กับบาวินโรลินส์อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ย พร้อม trade นะครับเชื่อผมเหอะ เนาะน่าดูมากครับนี่คือทีมแห่งการฟาร์มเวลครับแต่แล้วแต่จุดประสงค์นะครับว่าจะฟาร์มเวลไปเพื่ออะไรเนาะใครชอบทีมนี้ใครเชียร์ทีมนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับ ลองพิมพ์เข้ามาได้ครับลองพิมพ์เข้ามาได้เข้ามาแชร์มุมมองกันเข้ามาแชร์มุมมองกันกับทีม Wizards ในปีนี้หรือว่าใครเป็นแฟนแบบจอร์แดนพูลก็พิมพ์มานะครับนะสำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับทุกคน20นาทีกำลังดีแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ